วันนี้มายังไงฮะที่คุณบอกว่าที่สุดของประเทศไทยคืออะไร
คือตอนนี้มันจะมีพวก Bully ที่เป็น exotic
อ่า
ที่เป็นที่นิยมมากในอเมริกา
อ่า
แต่ว่าพี่ไทยเก่งกว่า
นี่
จั่วกันแบบนี้เลยดีกว่าครับถ้าจะเอานะฮะเพราะว่าที่นี่จะสามารถ
อ่า
ผลิต Bully แล้วก็ import ใช่ไหม import
ใช่ครับ
ตัวพ่อพันธุ์มา
ใช่ครับจากอเมริกาเลยครับ
จากอเมริกาเลย
ครับ
คือเราพูดถึง Bully เนี่ยมันจะมีกี่แบบ
Bully เนี่ยแบ่งออกเป็น3 type นะครับต้องเรียกเป็น
ครับ
type ดีกว่าก็ type แรกก็จะเป็น
type
standard
standard คือบูลลี่ทั่วไปที่เห็น
ก็จะ ทั่วไปที่เห็นกันอยู่ต่อรองลงมาก็จะเป็น
ครับ
pocket ครับก็ไซส์ก็จะเล็กลงหน่อย
ครับ
มันจะแบ่งเป็นความสูงครับต้องแบ่งเป็นความสูงก่อน
ไหนลองแบ่งที่เอา Bully ธรรมดาก่อน
ถ้าธรรมดาก็อยู่ถ้า size standard ก็อยู่ประมาณ17นิ้วขึ้นไป
17 นิ้วขึ้นไป
ครับ
17 18นิ้ว19นิ้วอะไรเงี้ยครับแล้วแต่แล้วก็จะ
แล้วแต่
ส่วน pocket เนี่ยก็จะเป็น16นิ้วตั้งต่ำกว่า16นิ้วหรือไม่เกิน16นิ้วลงมา
อืม
โอเควัดจากหลัง
อ่า วัดรัดจากหลังครับ
ลงมา16นิ้วเตี้ยลงมาละ
ใช่ครับ เตี้ยลงมาแล้ว
เริ่มโดนมีการโหลดตัดสปริงละ
อ่า
ครับผมโรโร
นะฮะ
โรเตี้ยครับ
ตี้อังตันมาเลย
ตัดสปริงอ่ะแล้ว
<laughs> ครับผม
exotic
exotic เนี่ย
type สุดท้าย
ท้ายสุดท้ายเนี่ยต่ำกว่า10ต่ำกว่า14นิ้วลงมาครับ
ครับ
14 นิ้วนี่คือแทบจะเรียกว่ามีถุงลมเลยนะฮะแล้วมา
ใช่ครับ
ถุงลมนิรภัย
ปล่อยลง
โหลดลงโหลดลงเรื่อย
โหลดลงโหลดลงเรื่อย
เออน่ารัก
ๆใช่ครับ
ๆห้ามสูงเกิน14
น่ารัก
ห้ามสูงเกิน14ครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆจะเหลือ9นิ้วหรือ
8นิ้ว7นิ้วก็ได้ยิ่งเล็กยิ่งมีมูลค่าต้องบอกแบบนี้
ยิ่งเล็กยิ่งมีมูลค่าเล็กด้วยเตี้ยด้วย
ใช่ครับ เตี้ยด้วย
เออ
ยังมีขาอยู่นะคุณต้องพูดถึงว่ามันยังมีขาอยู่นะ
ยังมี นี่ คุณให้ผมเห็นสภาพคือเฮ้ยมันมีขาเปล่าถ้าไม่มีขาเลยแล้วแบบขาหดเนี่ย
มีมัน
คือ
อาจจะราคาสูง
ใช่ครับคือเหมือนแบบทางฝั่งอเมริกาครับเขาก็พยายามทำให้มันเล็ก
ครับ
ให้มันเตี้ยให้มันสั้นแล้วก็ยังคงความแข็งแรงอยู่เพื่อที่จะ อยู่กับใช้ชีวิตประจำวันได้ง่ายพกพาเดินพาไปเที่ยวไหนได้ให้มันให้ง่ายเลี้ยงง่าย
ไม่ใช่มาถึงปุ๊บแล้วพอคำว่า
กระทัดรัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
exotic มาใกล้เคียงกับเรื่องของแบบโอ้โหพิการซะจนไปไหนไม่ได้ไม่ใช่
ใช่ไม่ใช่ครับ
อันนี้เราพูดถึงว่าเขาถูก breed มา
ใช่ถูกบริม
จนเขาโหลดเตี้ยนะ
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม
โหลดที่นี่ ต่ำสุดกี่นิ้ว
ก็ประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวนี่
จริงๆ
ตลกขนาดไหน เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวเอาของจริงให้ดูค่ะ
ก็ เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดู
เฮ้ยจริงเหรอ
เดี๋ยวเอาของจริงให้ดูดีกว่า
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดู
จริงเหรอนี่มันจะมีเหรอ
นี่ประมาณนี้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 
เล็กๆเลย
เล็กๆเลยครับเล็กๆเลย
เตี้ยๆเล็กๆแล้วเป็น Bully เลยหน้ายังน่ากลัวเหมือนเดิม
หน้าแต่ว่าเล็ก
คงความหน้าตาหน้าเกรงขามอยู่เหมือนเดิม
ทุกวันนี้
ผมบอกเลยว่าเราทำคลิปเนี้ย หลานของคุณวิลลี่ถึงกับมาเลยนะ
วันนี้ต้องขอบคุณนะฮะวันนี้ฝาก
นี่
อันนี้เทปฝากลุงเลี้ยงนะฮะลุงก็พาหลานมาด้วยไม่รู้จะเสียหายหรือเปล่า
นั่ง
ไม่รู้จะเสีย
โดนไปคนละตัวแล้วมึงเอ้ย
นะปกติที่เนี่ยจะเน้นนะครับบอกก่อนว่า
ก็
เน้นการขายน้ำเชื้อ
ใช่ครับส่วนใหญ่จะนำเชื้อเป็นหลักครับ
ครับแต่ลูกหมาก็มีเพาะบ้างเล็กน้อย
ใช่ ก็มี ใช่ครับใช่ก็
ใช่ไหม
ในเป็นแผนของเรามากกว่าอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่าต้องออเดอร์ป่ะ
ต้องออเดอร์ครับต้อง
ต้องออเดอร์
ต้อง
ออเดอร์
ค่ะเพราะว่าใช่แม่พันธุ์ของเราจะคัดค่ะ
pre-order ข้างล่วงหน้า เราจะคัด
ใช่เราจะคัดแม่พันธุ์
แม่พันธุ์เราก็นำเข้าเหมือนกันเลยครับ
นำเข้าเหมือนกันค่ะมีแม่พันธุ์นำ
พ่อพันธุ์
ทั้งพ่อพันธุ์ทั้งแม่พันธุ์เลย
ตวงเท่าไหร่
ก็ต่ำๆเลยมันก็มีตั้งแต่ล้าน2 ล้าน3 ล้านอะไรเงี้ยครับ
ต่ำๆเลยเหรอแพงกว่าปลาคราฟอีก
<laughs> แต่ว่าอย่างเราเนี่ยซื้อถือว่าถ้าอย่างฝั่งเอเชียเนี่ยครับถือว่าเราก็ซื้อในราคาที่ปานกลางต้องพูดอย่างนี้
อ่ะ ถ้าสมมติคนจะเลี้ยงเนี่ย
ครับ
ต้องเป็นคนนิสัยไงถึงจะเลี้ยงพวกนี้ได้
ก็ถ้าถามผมนะครับก็
อ่า
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ชอบแบบพิทบู
อืม
ถ้าชอบ
แต่ว่า พิทบูเนี่ยบางทีมันอาจจะมีข้อจำกัดเยอะนิดนึงเลยต้องออกกำลังกายพื้นที่ต้องเยอะ แต่ว่าอย่าง
อืม
Bully เนี่ยครับมันก็จะเป็นหมาที่ค่อนข้างที่จะแบบว่ายังคงความเป็นโหดร้ายอยู่ทั้งหน้าตาแต่ว่านิสัยเขาเนี่ยเริ่มที่จะ soft ลงมาเยอะมากๆแล้วน่ารักแล้วครับ
น่ารัก เด็กเลี้ยงได้ไหมอยู่กับเด็กได้ไหม
โอ้ยสบายเลยครับ
ได้ค่ะ
เหรอ
คือต้องบอกว่าเขาเหมือนเขาผ่านสายพันธุ์นู้นพันธุ์นี้จนมาเป็น Bully นะครับอย่าง Bully เนี่ยถ้ายกตัวอย่างจริงเลยก็คือเอา
ครับ
French Bulldog หรือไม่ก็บูลด็อก
French Bulldog หรือ บูลด็อกผสมกันข้ามมาจนกลายเป็น
ผสมกับพิทบู
Bully อะไรประมาณนี้ครับมันก็เลยทำให้เหมือนเติมเต็มในสิ่งที่พิทบู
ใช่ ค่ะ
ขาดหายไปอย่างเช่นความอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
คราวนี้ Bully ของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็น American Bully ถูกไหมมันต้องใช้คำว่า American Bully
ใช่ค่ะ
ใช่ American Bully
Type Exotic
ใช่ครับไทย
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้คือ
exotic
peak สุดแล้วนะคุณผู้ชมเรามาไล่กันนะเพราะ Bully เนี่ยคุณก็หาซื้อได้ทั่วไป
อ่า
ใช่ครับ
คราวนี้ถ้ามาถึงตัว
ใช่ค่ะ
top สุดเหมือนเลี้ยงปลาคาร์ฟเลยนะ
เออ
ใช่ครับเหมือนไทยที่
นะฮะถ้า
เหมือนกัน
top สุด
นะครับ top สุดเลยมันต้อง Exotic
ครับ
ใช่ค่ะ
Exotic เนี่ยจะมีความเตี้ยความเล็กความครบถ้วนแล้วก็แพงที่สุดคุณจำผู้ชายคนนั้นที่ปล่อยนกไฮยาซินบินได้ไหม
เออคนนั้นอ่ะ
คนนั้นน่ะที่มีควายอยู่หลังบ้านน่ะ เห็นไหม
เออเออเออคนนั้นแหละจำ
<laughs> พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
คนนั้นน่ะเขาก็สอย
ได้เพิ่งคลิปเราเพิ่งออกไปเอง
Bully ไปตัวหนึ่ง
ใช่ครับซื้อจาก
เหรอ
ใช่ค่ะ
ที่ฟาร์มเหมือนกันพี่เบิร์ด
ที่นี่แต่ว่า
ที่นี่
ใช่ครับ
ไม่ให้เห็นไงเพราะว่าจะโชว์นกวันนั้น
<laughs>
เออจะโชว์นก
เขาจะโชว์นกเขาจะโชว์นก
และนกที่บ้านเขาก็มาอยู่บ้านผมด้วยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ไอตัวสีขาวๆที่ไอโปโป้ครับ
ไอโบโบ
ไอ้ที่
โปโป้โปโป้
โบโบค่ะ
โบโบอยู่กับคุณแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จบ
มันเป็นความรักของสัตว์เลี้ยง
แลกเปลี่ยน
ง่ายแลกเปลี่ยน
สิ่งที่เราเคยถ่ายไว้อยู่ที่นั่นตอนนี้ก็มีการเทรดกันเกิดขึ้นให้ด้วยความรัก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ย
แล้วไอ้ตัวที่พี่เขาเอาไปเนี่ยลูกหมา
ครับผม
ได้ยินว่า6 หลักเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะหกลัก
ลูกหมา1ตัว
เออเดี๋ยวน้องหมาอันนั้นอ่ะขับได้ไหม
<laughs>
มันเท่ารถเลยนะมันดูตรงไหนที่มัน8
ใช่ไหม
หลักไอ้7 หลักเนี่ยมันดูลักษณะตรงไหน
เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมว่าน่าจะ
อ่ะเดี๋ยวดูตัวจริงแล้วบอกกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับได้เลยครับตักหยิบไอ้นี่ให้หน่อยลูก
ได้ค่ะได้ค่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวผมให้ดู
หมาชื่อไอ้นี่
อันนี้
ไอ้นี่
ตัก
อ่ะ
ปอแปะ
หยิบไอ้นี่ให้หน่อย
ปอแปะปอแปะ
ค่ะ
หมาชื่ออะไร
น้องชื่อปอแปะ
ปอแปะ คือตัวมันมีสองตัวมีมะเขือกับปอแปะมะเขือเนี่ย
อ๋อปอแปะ
มะเขือเนี่ยไปอยู่กับสอมีสุวรรณและ
คุณ ตัวอ๋อ
<laughs> หมาตัว
หมา
นี่ค่ะน้องน้องเขาจะตัวแค่นี้
<laughs>
ปะแปะ
เฮ้ย
เอาแม่
มันคือกระต่าย
<laughs>
มันไม่ใช่
นี่คือปอแปะ
ใช่ค่ะน้อง
ใช่ครับ
นี่คือคุณบอกอยากอธิบายว่าตรงไหนที่มัน
คือที่อย่างที่ผมบอกครับว่ามันเล็กแล้วก็มันเนี่ยมันตัวเล็กกว่าชิวาว่าอีกครับหรือเล็กกว่า French อีกมันเล็กมากครับ
มันเพิ่งเกิดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ค่ะน้อง
<laughs> แต่เนี่ยมัน7 เดือนแล้วแล้วมันก็แบบกล้ามเนื้อมันสวยอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวขอข้างๆเพราะว่ากล้องจะได้เห็นว่าความแข็งแรงของมัน
ได้ครับ นี่ครับ
คือมันเตี้ยนี่คือเตี้ยมาก
เตี้ยมากใช่ค่ะ
เตี้ยมากเนี่ยเท่านี้เลยครับไม่เท่ามือเมื่อกี้เลย
ก็อย่างที่ว่าไว้จริงๆอ่ะ
ครับ
ห่างจากพื้นมาคืบเดียว
ใช่แต่เขาแข็งแรงน้องวิ่งได้ค่ะ
โตขึ้นมา
ก็เนี่ยครับปกติครับวิ่งได้แต่ว่าด้วยศอกเขาเหมือนกล้ามเนื้อเขาปูดออกมาเหมือนคนเล่นกล้ามอ่ะเนี่ยครับ
สำคัญตรงศอกนะผมว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ลักษณะอย่างนี้นะ
คือตอนนี้ที่เขาเล่นกันก็จะมีข้อศอก
อ่า
ที่
ข้อศอกยังไงดูยังไง
ยังไง
นี่
เนี่ยค่ะ
เอาเดี๋ยวขอ
ครับอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ไอ้ตรงเนี้ยค่ะเนี่ยค่ะ
ข้างๆหน่อยฮะแล้วพี่
นี่ครับ
ค่ะ
ชี้
นี่ครับเนี่ยตรงอกเห็นไหมครับ
ศอกต้องปูดออกมา
ใช่ค่ะ
ศอกปูดๆแล้วก็กล้ามเนื้อชัดๆอะไรอย่างเงี้ยครับตัวสั้นๆแล้วก็หัวโตๆอะไรประมาณเนี้ยครับ
แล้วหน้าต้องคงเอกลักษณ์
หน้าต้องคงเอกลักษณ์
ต้อง
หน้าก็จะ
แบบดู Bully ต้องบู
บู๊
บูบูใช่ค่ะ
บู ดุดุหน่อย
อันนี้ไม่ได้ชนกระจกมาใช่ไหม
ไม่มีกระบอกปาก
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม
มากนะ
ลักษณะนิสัยเขาดูแบบ
นี่แหละค่ะ
เนี่ยครับ
นะน่ารักน้อง
น่ารักไม่ได้แบบ
คือไม่ได้
น่ารัก
ว่า
แว่แว่
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
ใช่ใช่
โอ้โห
ได้ยินว่าเดี๋ยวนี้ ไอตัวไซส์เล็กที่เป็น exotic Bully แบบนี้นะครับบ้านเราเนี่ย breed ได้เล็กที่สุดใช่ไหม
โอ้ยบ้านเราตอนนี้นี่ทำได้เล็กเยอะมากครับ
เล็ก เยอะเล็กเยอะค่ะ
หลายๆหลายๆฟาร์มก็เล็กเยอะเหมือนกัน
ก็เล็กเยอะ
ครับ
ก็คนไทยเก่ง
คือ top ของโลกอะว่างั้นอเมริกา
คนไทยเก่ง
ใช่
เขาว่าเล็กแต่ของ
อเมริกาบางคนก็ซื้อที่ไทยนั่นแหละค่ะส่งไปอเมริกา
ใช่ครับส่งไปอเมริกาก็มีบ้าง
มีค่ะ
ครับมันจะเล็กลงไปกว่านี้ไหม
เล็กลูก มันคงไม่เล็กไปกว่านี้แต่ว่าด้วยความที่แบบว่าทำให้มันครบเครื่องดีกว่า
ฮัลโหลฮัลโหล
บางตัวเล็กแต่เดินไม่ได้วิ่งไม่ได้ก็มีค่ะ
มัน
ใช่
ใช
ก็จะมีที่เขาพ่ยายามทำ
แต่นี่มันคือสมบูรณ์ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าคำว่า exotic เลยครับ
exotic เลยก็คือถ้าเกิดว่ามัน
exotic เลย ถ้าคุณทำได้ complete เดินได้วิ่งได้ระบบหายใจดีเหมือนหมาปกติทั่วไป
ครับ
แล้วขนาดเล็กด้วยราคามันก็จะสูงคือเหมือนมันทำยากต้องบอกแบบนี้ดีกว่า
มันทำยากราคาก็เลยขึ้น
ใช่
ปอแปะนี่เป็นตัวที่เกิดที่นี่
เสน่ห์ เกิดที่นี่ครับ
แล้วคุณจะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์หรือแม่พันธุ์หรืออะไร
แม่พันธุ์ครับแม่
แม่พันธุ์ค่ะ
เป็นแม่พันธุ์ซึ่งเขาก็จะมีการผสมและออกลูกในอนาคต
พันธุ์ครับ ครับ ใช่
ใช่
ที่ขอเก็บไว้
ครับ ใช่
ใช่ค่ะ
มันเห่าไหม มันรู้ไหมว่ามันเป็นหมาก่อน
เห่าค่ะเห่า
มัน
เห่าครับเห่า
ค่ะ
เห่าใช่ไหมเดี๋ยว
เห่าแต่เห่าเห่าแบบอ้าว <laughs> ด้วยตัวเขาเล็กเสียงเขาจะอ้าวเนี่ยครับ
เห่า
เส้นเสียงคุณพี่เรียบมันมาแล้วมันมา
น่ารัก
<laughs>
แล้ว
วิ่งได้ค่ะ
อุ้ยเล่นกับมันหน่อยเรียกโอ้ยตายแล้วตัวเอียงตัวเอียง
มันจะขี้อ้อนครับแล้วมันก็จะนอน
อุ้ยตายแล้วดูหน้ามันดิ คือหน้าผมว่าแววตาด้วย
ใช่ครับ
แววตาของมันอ่ะมันไม่มีความดุมันไม่มี มันหน้ามันโอเค
<laughs>
ถามนอกเรื่องนิดหนึ่งคุณปกติจะขายน้ำเชื้อ
ครับ
บางครั้งก็ผสมบ้าง
ใช่ครับ
ถ้ามีออเดอร์มาบอกว่าบาสพี่ขอตัวหนึ่งวางเงินมัดจำรอกี่เดือนกว่าจะได้
ก็ไม่ต่ำกว่า5 ถึง 6 เดือนแล้วกัน
5 ถึง 6 เดือนโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณถึงจะเริ่มไปผลิต
ครับ ใช่ครับ
รอวันเวลาก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็รอวันเวลาคุณเป็นคนจัดงานประกวด Bully ด้วยไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ครับ คือหลักๆเราก็เป็น
คุณรู้ป่ะมีประกวด Bully ด้วยนะ
เฮ้ยเหรอ
Bully ทั้ง standard ทั้ง
ใช่ครับ
pocket แล้วก็ exotic ทั้ง 3 type เนี่ยนะ
exotic
ใช่ครับ
ก็จะมี member ที่อยู่ในตามเพจคุณอยู่กี่คน
ตอนนี้ในณในกลุ่มมี200,000กว่าคนก็เข้าไปได้เลยครับเข้าไปในกลุ่มได้เลยเราจะมีแบบสอบถามว่าคุณมาจากที่ไหนสนใจอะไรยังไง
ชื่อว่า
คนรัก Bully ไทยแลนด์ครับ
คนรัก Bully ไทยแลนด์เข้าไปคลิกนะฮะแล้วก็สมัครไปแล้วก็มัน
ครับ ครับ
ใช่เข้าร่วมกลุ่มได้เลยค่ะ
ก็จะได้เห็น
เข้าร่วมกลุ่มได้เลยครับ
ก็จะมีพูดคุยปรึกษาเกี่ยวกับการเลี้ยงน้องหมาพันธุ์นี้ใช่
ก็จะมีพี่ๆที่เป็นฟาร์มอื่นๆอยู่ด้วย
ใช่
เหรอฮะ
คอยให้
เป็นกลุ่มใหญ่
ข้อมูลได้เป็น
อืม
ใช่ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
กลุ่มใหญ่
มีสุนัขดีๆราคาสวยๆแบบนี้มันต้องถ่ายรูปแล้วโพสต์แชร์
<chuckles>
ใช่ใช่ครับ
กันเรื่อยๆ
ใช่
ใช่ครับ
มันถึงจะสนุก
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมตะกี้คุณหอยถามอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะได้
เราไม่รู้นะ
Bully มาสักตัวหนึ่งจากคุณ
ครับผม
ปกติแล้วขั้นตอนก็คือว่าคุณจะโพสต์ว่า
ใช่ครับพ่อพันธุ์ตัวนี้ผสมกับแม่พันธุ์ตัวนี้
เพราะฉะนั้นคุณอยากได้สุนัขดีๆคุณก็รีบติดต่อทางแอดมินหรือเพจหรือฟาร์ม
ได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
ว่า อยากได้1ตัวทำยังไงดี
อ่าใช่ครับ
ได้
จะเป็น
มาสอบถามก่อนก็ได้ครับ
และขั้นตอนในการเนี้ยมันเหมือนกับฟาร์มทั่วไปไหมหมายความว่าโอเค ผมลงตังเท่านี้จองเท่านี้ผมได้ first pick first pick คือเลือกตัวแรก
อ่า อ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
อุ๊ยเงินไม่พอว่ะเหลือแค่นี้เองได้ pick ที่เท่าไหร่
อ่าแล้วพริกที่สองพริกสามพริก
พริก
ที่2 ที่3
สี่
อ๋อเขาเรียกเป็นพริกพริกไป
ที่ 4
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ถ้า pick เยอะก็เผ็ด
เผ็ดใช่
จะเผ็ดใช่
ไม่น่าเล่น
<laughs>
ในบางครั้งสมมุติว่าคุณรับมาทั้งหมด5ตัวแต่ลูกออกมาแค่3ก็จะได้3คนแรกได้
ใช่ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
อีก2คนก็คืนตังไป
โดนตัดไปคืนตังไป
ตัดไป
ตัดคืนตังไปก็ไม่
ประมาณนี้
เออก็เพิ่งรู้เว้ยเฮ้ย
ได้
ไม่ได้ใช่ครับ
ปัจจุบันผมถามนอกรอบ
ครับ
ฟาร์มส่วนใหญ่ที่ทำสุนัขออกมา
ครับ
เขาไม่ค่อยให้คลอดธรรมชาติแล้วใช่ไหม
ไม่ค่อยมีแล้วครับคือการคลอดธรรมชาติเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันมีการสูญเสียเยอะ
มีความเสี่ยง
มีความเสี่ยงบางทีแม่หมาเองที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆไม่รู้ว่า
ใช่มีความเสี่ยงค่ะ
คือลูกก็กินบ้าง อันนี้คือธรรมชาตินะครับอันนี้คือ
ใช่กัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินลูกเลยเหรอ
ธรรมชาติกินลูกกัดลูกกัดเพื่อที่จะเอารกออกหรือแต่ว่ากัดไม่ดีไปโดนคอไปโดนอวัยวะสำคัญก็สูญเสีย
กัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ใช
ครับ
่
เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะผ่าออกเพราะ
ครับก็
ผ่า
ใช่ผ่าออก
ฉะนั้นสุนัขเนี่ยผ่าออกได้กี่ครั้ง
เอาจริงๆแล้วก็คือผ่าได้ประมาณ5ครั้งแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าเราทับไปอีก6เดือนเราไปผ่าก็ควรเว้นฮีทเพื่อให้เขาพักฟื้นแผลให้มันแต่
ใช่หมาเขาจะเป็นฮีททุกๆ
แผลยัง
ติดสนิท
6 เดือนค่ะ
ไม่แห้งอ่ะ
แผลมันยังไม่แห้งประมาณนั้นก็เพื่อให้เขาแบบฟื้นฟูสภาพร่างกายให้สมบูรณ์ก่อนแล้วก็
ใช่ ซึ่ง สุดท้ายแล้วก็คือหมอผ่
หมอผ่าครับ
หมอผ่าค่ะ
าออกง่ายสุดและปลอดภัยสุดด้วย
หมอผ่าออกง่ายสุด
ครับ
น่าจะปลอดภัยสุดครับ
ปลอดภัยสุดเขาทนสภาพอากาศบ้านเราได้ไหม
เออ
ส่วนใหญ่แล้วนะถ้าเป็นพ่อพันธุ์นำเข้านะครับก็จะไม่ค่อยได้ครับ
ไม่ค่อยได้
จะต้องเข้าใจก่อนนะฮะ
แอร์
อ่า
ว่าเราเอาเหมือน
ใช่
แยกต้องแยกออกก่อนว่าถ้าเป็นพ่อพันธุ์ที่นำเข้าจากอเมริกาเนี่ยคือฝั่งนู้น อากาศหนาว
อากาศหนาว
จะน้อยกว่าร้อนต้องบอกแบบนี้
ใช่
อืม
ถึงร้อนก็ไม่ร้อนเท่าบ้านเรา
อืม
ใช่
แล้วก็เขาก็จะชินกับสภาพอากาศที่มันหนาว
ครับ
มันหนาวบ้านเรา
อืม
พอผมเข้ามาเนี่ยก็จะต้องอยู่ห้องแอร์
มันร้อนทั้งปี
ครับ
ส่วนถ้าหมาที่เกิดในไทยนะครับก็ถามว่าปรับสภาพได้ไหมก็น่าจะไม่มีปัญหา ถ้า
อืม
เพราะเกิดที่นี่
ลูกหมาเขาเกิดที่นี่แล้ว
ใช่
ครับ
เขาก็จะเจอสภาพอากาศตั้งแต่เขาลืมตาเลยตั้งแต่เขาออกจากท้องแม่เลยก็เป็น
ครับ
standard ก็ไม่มีปัญหา
สบายมาก
แต่ก็อาจจะต้องทนุถนอมสักหน่อยหนึ่งเพราะด้วย
ใช่
ใช่ครับ
ราคาของเขาไม่ใช่ว่าผูกเขาไว้
ค่ะ ใต้ต้นไม้
ล่ามโซ่
ไม่ได้
ใช่ใช่ไม่ได้
ล่ามโซ่ใต้ต้นไม้
ไม่ใช่ม้านะเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เลยครับ
ไม่ใช่
ไม่
เออ
ร้อนตายอย่างนั้นเหมือนกันเพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าคุณเลือกสุนัขหรือ
ใช่
Bully ที่จมูกมันสั้นมาก
อ่า
ใช่ค่ะ
มันจะถ่ายเทความร้อนไม่
ครับ
ใช
ได้
ไม่ดี่ใช่ครับต้องบอกแบบนั้นไม่ดี
นะฮะ
ใช่ค่ะ
เลยครับ
ไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นเขาจะ overheat heat stroke ได้
ไม่ดี
ใช
ง่ายๆ
ใช่ค่ะเป็นโรคที่แบบ
่ ทุกคนต้องเจอต้องเจอบ่อย
หมาพันธุ์เนี้ยทุกคนอาจจะต้องเจอใช่ค่ะ
แม่งช็อกเลยนะ อยากเห็นพ่อพันธุ์ที่เอามาจากอเมริกาไหมตัว 3 ล้านอ่ะ
อยากเห็นดิ เฮ้ย
นี่ไง
ให้ดูป่ะขอดู
เอามาดูหน่อย
ได้ครับนี่อันนี้ก็นำเข้ามาจากอเมริกาเหมือนกัน
หน่อยได้ไหมอ่ะ ไอ้นี่ใช่ไหม
เนี่ยมา
ไอ้นี่ถ้า
ผมซื้อมา3ตัวมีหยินหยางโยดา ก็เลยให้ชื่อเรียกง่ายๆเพราะเป็นคนจำอะไรไม่ค่อยเก่ง
อ๋อ
ว้ายเดี๋ยวจำชื่อผิดอะไรอย่างนี้
เอาใกล้ๆ
อ่า
เนาะ
เหมือนผมเลยผมกลับบ้านไปที่รักที่รักอย่างเดียว
ใช่ครับ
เออ
เวลาคุณบอกว่าขายน้ำเชื้อผมอยากรู้ธุรกิจทางด้านนี้ทำยังไงวะ
เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs> ผมก็เปิดผสมเปิดจองผสมนะครับ
ครับ
ก็เปิดจองผสม80,000 บาทต่อครั้งต่อหนึ่งครั้ง
แปะ ตอนหนึ่งครั้งนั่นหมายความว่าคุณเอาหมาตัวเมียคุณมาที่นี่
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คุณจ่ายตังค์คุณเอาหมาตัวเมียมาอยู่
ครับ
ใช่
ที่นี่7 วัน
7 วัน
ใน 7
ใช่
ค่ะ
วันนั้นเนี่ยเขาจะได้ดมกันดมกันไปบิ้วอารมณ์บิ้วอารมณ์แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญมารีดน้ำเชื้อ
อ่า อ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะถูก